ต่อไปในการประยุกต์ใช้นะครับไอตัวโมดูล ทีเคอินเตอร์ นะครับมันมีทั้งหมดโปรแกรม สาม โปรแกรมด้วยกันนะครับสำหรับในในหนังสือนะครับฉะนั้นเราไปดูนะครับคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ว่ารายละเอียดจริงๆเนี่ยพวกเราต้องไปอ่านในหนังสือดูนะครับเพราะว่าในหนังสือเนี่ยมันจะมีโปรแกรมเต็มนะครับนะโปรแกรมแรกนะครับคือโปรแกรมเป่ายิงฉุบนะครับเป่ายิงฉุบความหมายก็คือว่ามันจะมีสองคนถูกไหมครับ ผู้เล่นสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็เป็นคนครับก็คือเรานี่แหละอีกฝั่งเป็นคอมพิวเตอร์ครับให้มันสุ่มครับ ถูกไหมครับมันก็จะมีก้อนหินถูกไหมครับมีก้อนหินนะ มีก้อนหินนะครับมีกระดาษแล้วก็มีกรรไกรถูกไหมครับ นะตรงนี้นะครับให้เราเลือกก่อนนะครับเห็นไหมครับให้มันเลือกให้เราเลือกก่อนนะเลือก นะคนใช้ก็ต้องเลือกถูกไหมครับเนี่ยมันจะมี combo box ถูกไหมครับตรงนี้เขาเรียกเป็น combo box ถูกไหมครับฉะนั้นถามว่ามี widget อะไรบ้าง นี่คือปุ่มอ่ะเรารู้ว่าอ๋อนี่คือเป็นอะไรครับเป็น label อันนี้เป็น combo box อันนี้ต้องเป็นปุ่ม ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็น label อันนี้ก็เป็น label เห็นไหมครับ นะมี label ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มีปุ่มหนึ่งอัน นะครับมีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับแล้วก็มี combo box นะครับที่แสดง list นะครับว่าเป็นอ่าเป็นก้อนหินหรือเป็นกระดาษหรือเป็นกรรไกรนะครับอยู่ในนี้นะครับฉะนั้นเราก็จะมองภาพคร่าวๆแล้วอ๋อของเราเนี่ยต้องมี widget หนึ่ง สามประเภทด้วยกันนะหนึ่ง สอง สามโอเคไหมครับมีสามประเภทนะแต่ว่า label มีสามตัวนะอ่าเราก็สร้างตัวแปรแล้วก็สร้างขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเอายัดใส่เข้าไปใน ในในหน้าต่างครับก็คือคำสั่ง pack นี่แหละยัดใส่เข้าไป นะจากนั้น คำสั่งหลักๆก็คือว่าพอกดนะพอกด play แล้วเกิดอะไรขึ้นตัว play นี่เป็นตัวหลักนะครับพอกด play แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับพอกด play เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องวิ่งไปทำสักฟังก์ชันหนึ่งอะนะและฟังก์ชันเป็นตัวบอกว่าถ้าคนถ้า ถ้าผู้ใช้นะครับเลือกหินและคอมพิวเตอร์มันสุ่มออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นกระดาษก็แสดงว่าผู้ใช้ชนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับโอเคไหมครับฉะนั้นเนี่ยหน้าตาของโปรแกรมมันเนี่ยก็จะหน้าตาอ่ะประมาณนี้ นะซึ่งไม่ได้ยากอะไรนะครับก็คือที่ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับที่ที่ผมสอนผ่านมาเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับมันก็อยู่ในนี้ ไม่ได้นอกเหนือจากจากที่ผ่านมาเลยนะครับนะเห็นไหมครับสร้างนะครับนี่คือสร้างถูกไหมครับนี่คือเป็นการสร้างตัว main window ถูกไหมครับนะส่วนตัวนี้ก็คือปุ่มว่าเมื่อกด play แล้วเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับรายละเอียดมันอยู่ในนี้ครับนะความยากมันอยู่ตรงนี้ครับส่วนที่เหลือเป็น template นะครับเห็นไหมครับเราก็จะสร้างเห็นไหมครับนะสร้างไอ้ตัวข้อมูลที่รับเข้ามาถูกไหมครับนะข้อมูลที่รับเข้ามาว่า user ก็กดอะไรคอมพิวเตอร์เลือกอะไรนะครับ result มาเป็นยังไงแล้วก็จากนั้นก็คือสร้าง label ไหมครับ label ก็จะมีนี้หนึ่ง นะมีสอง มีสามมีสี่มีทั้งหมดห้า label ด้วยกันนะครับนะมีมี label คำตอบอยู่ด้วยเมื่อกี้เรามีสี่นะครับมี label คำตอบอยู่ด้วยอันหนึ่งนะครับแล้วก็มี combo box เห็นไหมครับ combo box อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ อันนี้คือแล้วก็อันนี้คือปุ่มเห็นไหมครับปุ่มอันหนึ่งเห็นไหมครับ นะพอกดปุ่มแล้วทำอะไรเห็นไหมครับพอกดปุ่มแล้วทำอะไรนะเห็นไหมครับกดปุ่มเห็นไหมครับเนี่ยกดปุ่มนะครับแล้วทำอะไรนะครับมันก็จะมี register อยู่นะครับก็คือตัว play ตัวนี้ ปุ่มก็คือ play นะครับตัว play เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ command เห็นไหมครับเนี่ย command play เห็นไหมครับกดปุ่มแล้วทำอะไรมันไปที่ play ครับก็ขึ้นอยู่ว่า play จะทำอะไรโอเคไหมครับ โอเคนะอืม ต่อไปคำนวณค่าแท็กซี่ครับก็ไม่อธิบายเลยนะคือหลักๆแล้วเนี่ยพวกเราต้องรู้ให้ได้ครับว่ามี widget อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเคสนี้มี widget อะไรบ้างครับก็จะมีอะไรครับมี combo box ถูกไหมครับอันนี้คือ spin box นะ spin box นะนี่คือเป็นอ่าเป็นปุ่มนะตัวนี้เป็นปุ่มถูกไหมครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรครับตัวนี้ก็จะเป็นไอตัว label นะมีสองอันนะ label นี่คือเป็น label ที่ fix ไว้ตัวนี้เป็น label ที่มันเปลี่ยนค่าได้นะครับเปลี่ยนค่าได้นะแล้วแต่ว่าเขาเลือกมาเป็นอะไรนะครับอันนี้คือเป็น label เหมือนกันถูกไหมครับเนี่ยนะก็ทำเหมือนเดิมตัวหลักจริงๆคือตัวนี้ครับเนี่ยตัวคำนวณเนี่ยครับตัวหลักเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรายละเอียดเก็บรายละเอียดว่าพอคำนวณปรากฏปุ่มนี้เสร็จแล้วให้ทำอะไรตัวนี้แหละเราต้องไปใส่รายละเอียดดีๆตรงนี้นะครับโอเคไหมครับ นะอ่านี่อ่าเห็นไหมครับตัวนี้แหละตัวหลักเลยนะครับตัวหลักก็คือตัวนี้นะตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัวคำนวณเนี่ยตัวใหญ่เลยที่เหลือก็คือเคลียร์ข้อมูลแล้วก็ออกจากโปรแกรมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายตรงนี้นะและจากนั้นก็คือตัวนี้เป็นหน้าตาครับตัวนี้เป็นหน้าตานะนี่คือเป็น จี ยู ไอ นะครับออกแบบหน้าตามันว่ามีปุ่มมีอะไรบ้างอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้จะตัวยากของมันอยู่ตรงนี้นะครับ นะโปรแกรมเต็มๆนะครับอันนี้พวกเราไปดูเองนะครับต่อไปทำโพลก็เหมือนกันครับจริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะอันนี้ก็ลองพวกเราลองไปลองไปไปลองดูคร่าวๆนะครับนะครับว่ามี component อะไรบ้าง นะแล้วตัวไหนเป็นตัวหลักตัวหลักก็คือตัวไหนครับ ตัว component หลักที่แบบว่าเป็นตัว control ไอตัวโปรแกรมของเราคือตัวไหนครับนี่แหละสมความคิดตรงนี้ปุ่มเนี่ยนะมันเอาพวกนี้มาครับเนี่ยเอาพวกนี้มาแล้วก็มามาแสดงผลแค่นั้นเองครับมันก็ไม่ได้มีอะไรตรงนี้นะ นะก็อยู่กับว่าตัวนี้ก็ใส่มาเป็นอะไรนะครับตอนนี้ก็มีเพิ่มมาหน่อยก็คือไอตัว checkbox ครับนั่นเอง checkbox นะที่เหลือก็ อ่านะโปรแกรมเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ show result ตัวนี้แหละที่มันเป็น ตัวหลักนะครับเนี่ยเนี่ย show result ตรงนี้ นะที่เหลือก็เป็น จี ยู ไอ จี ยู ไอ นะครับก็คือสร้างปุ่มสร้างนู้นสร้างนี้ widget เข้าไปใส่เข้าไปนะ เนี่ยก็เต็มๆอย่างนี้พวกเราไปดูเพิ่มเติมได้ในในหนังสือนะครับตรงนี้นะคำอธิบายต่างๆนะครับมีหมดแล้วในหนังสือ หน่วยนี้นะครับเป็นการเป็นเขียนโปรแกรมนะครับเพื่อสร้าง จี ยู ไอ นะครับโดย จี ยู ไอ เนี่ยมีองค์ประกอบสองตัวหลักๆก็คือเป็น หน้าต่างหลักกับข้างในเป็น widget ครับแล้วก็ก็จะมีตัวอย่างนะครับเยอะแยะมากมายนะครับพวกเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือนะครับแล้วก็จะเห็นภาพแล้วก็สามารถเขียนโปรแกรมได้ครับ